จะลองกด refresh หน้าจอดูนะครับดูว่ายอดสมาชิกเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าตอนนี้นะครับยอดสมาชิกกลุ่มของเราเนี่ยก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอ่าวันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มสมาชิกนะครับเข้ากลุ่มใน Facebook นะครับ อ่าสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่มีกลุ่มนะครับแล้วมียอดสมาชิกน้อยนะครับอ่าแล้วอยากจะเพิ่มยอดสมาชิกนะครับเพื่อให้กลุ่มมีความน่าเชื่อถือยิ่งขึ้นนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับอ่าคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ อ่าเราก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์ เค เอ็ม โซเชียล ดอท คอม กันแล้วนะครับ อ่าพอเข้ามาแล้วนะครับ หากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคยสมัครใช้งานนะครับ ก็ให้คลิกมาที่สมัครใช้งานตรงนี้เลยนะครับ อ่าเขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้นะครับ แล้วก็อีเมลนะครับอ่าแล้วก็รหัสผ่านนะครับ ข้อมูลตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับ อ่าแล้วก็อย่าลืมติ๊กที่ด้านล่างนะครับ แล้วก็กดสมัครใช้งานกันให้เรียบร้อยนะครับ อ่าหรือใครนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากนะครับ ก็สามารถสมัครใช้งานนะครับโดยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านบนตรงนี้ไปได้นะครับ อ่าพอสมัครใช้งานกันเรียบร้อยนะครับ ก็กดลงชื่อเข้าใช้นะครับ อ่าสำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ อ่าเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม โซเชียล ดอท คอม กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วเราก็มาดูที่หมวดหมู่ตรงนี้กันเลยนะครับ จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มนะครับให้เราเลือกใช้บริการนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ TikTok Instagram YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ อ่าในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับก็เลื่อนมาที่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะครับ เอาวันนี้เราจะเพิ่มคนเข้ากลุ่มนะครับก็เลือกมาที่เพิ่มคนเข้ากลุ่มกันเลยนะครับ แล้วก็มาดูที่บริการต่อนะครับ ในบริการนะครับจะมีอยู่หลายบริการนะครับให้เราเลือกใช้งานนะครับ ก็จะมีความเร็วนะครับอ่าแล้วก็ rate ราคาอ่า rate ราคานะครับของบริการนะครับที่แตกต่างกันไปนะครับ อ่าคุณผู้ชมก็เลือกได้เลยนะครับว่าคุณผู้ชมจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ ผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ อ่าพอเราเลือกบริการเรียบร้อยนะครับด้านล่างตรงนี้จะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการที่เราอ่าเราเลือกมานะครับ ต่อมานะครับในส่วนของลิงก์นะครับ ก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook นะครับ แล้วก็มาที่กลุ่มนะครับที่เราต้องการจะเพิ่มยอดสมาชิกนะครับ อ่าแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับหน้ากลุ่มด้านบนตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็นำมาวางนะครับ อ่าในส่วนจำนวนตรงนี้นะครับคุณผู้ชมต้องการจะเพิ่มยอดสมาชิกกลุ่มไปกี่คนนะครับก็ใส่เข้าไปนะครับ อ่าผมจะใส่ไปที่หนึ่งร้อยนะครับ อ่าพอเราใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ค่าใช้จ่ายนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับเขาก็จะคำนวณมาให้เราแล้วนะครับอ่ะก็กดส่งไปนี่ครับ อ่ะกดส่งกันเรียบร้อยนะครับ จะขึ้นแบบนี้นี่ครับได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนี่ครับ ต่อมานะครับก็ให้ผู้ชมนำมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะครับ อ่าในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนี่ครับ อ่าส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นวันเวลานะครับที่เรากดสั่งซื้อนะครับเราก็จะเป็นลิงก์นะครับของกลุ่มที่เราใส่เข้ามานะครับ อ่าตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับ ว่าคุณผู้ชมใส่ลิงก์กลุ่มมาถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะถ้าใส่ อ่าใส่ลิงก์มาไม่ถูกต้องนะครับ ยอดสมาชิกกลุ่มนะครับจะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ปริมาณนะครับที่เราใส่เข้าไปนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นบริการนะครับที่เราเลือกมาครับ อ่ะเราก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์นะครับ ตอนนี้ขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เราเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันแล้วนะครับ อ่ะแล้วมียอดจำนวนเงินนะครับในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานกันใหม่นะครับแล้วยังไม่เคยเติมเงินนะครับ อ่ะก็ให้กดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ ในในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเราเลือกนะครับสองช่องทางนะครับ ช่องทางแรกนะครับก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ อันนี้ใช้ได้ทุกธนาคารนะครับก็แค่ใส่ยอดเงินด้านล่างตรงนี้ไปเลยนะครับอ่ะที่เราต้องการเติมนะครับ แล้วก็กดจ่ายไปนะครับ อ่ะเขาก็จะมี คิว อาร์ Code นะครับขึ้นมาให้เราสแกนแบบนี้กันแล้วนะครับ ต่อมานะครับช่องทางที่สองนะครับก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับ อ่าในช่องทางนี้นะครับก็สามารถเติมได้ถึงสองสกุลเงินนะครับ ก็จะเป็นเงินไทยกับดอลลาร์นะครับ อ่าตรงนี้ก็เลือกเติมกันได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็อย่าลืมนะครับอ่านคำแนะนำนะครับก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ อ่าตอนนี้นะครับยอดสมาชิกกลุ่มนะครับมีอยู่ที่ เก้าสิบสอง คนนะครับ ผมจะลองกด refresh หน้าจอดูนะครับดูว่ายอดสมาชิกเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าตอนนี้นะครับยอดสมาชิกกลุ่มของเราเนี่ยก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ ก็ขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คนกันแล้วนะครับ อ่าก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับเราก็ได้สั่งซื้อไปไม่นานเลยนะครับ ตอนนี้ยอดก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าพอยอดขึ้นกันเรียบร้อยนะครับ ก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์กันเลยนะครับ อ่าสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับ อ่าก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับ อ่าแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์นะครับ โดยให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักนะครับได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้นะครับ อ่าคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนับถึง สามเปอร์เซ็นต์กันด้วยนะครับ และต่อมานะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันแล้วนะครับและเกิดติดปัญหาในการใช้งานนะครับอ่าก็ให้กดมาที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้เลยนะครับ อ่าเขาจะมีเราเลือกหมวดหมู่นะครับที่เราต้องการแจ้งปัญหานะครับก็เลือกเข้าไปนะครับ อ่าส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีให้เราเลือกนะว่าต้องการแจ้งปัญหาอะไรนะครับก็เลือกเข้าไปได้เลยนะครับ ส่วนเลขออเดอร์นะครับก็ให้นำเลขออเดอร์นะครับที่เราสั่งซื้อไปแล้วมีปัญหานะครับก็นำมาใส่ในช่องนี้นะครับ อ่าแล้วก็พิมพ์ข้อความแจ้งกับแอดมินกันให้เรียบร้อยนะครับ หรือใครนะครับที่มีไฟล์รูปภาพหรือว่าหลักฐานที่อยากจะแนบไปนะครับก็สามารถคลิกด้านล่างตรงนี้นะครับเพื่อแนบไฟล์ไปได้นะครับ อ่ะแล้วก็มากดส่งตัวให้เรียบร้อยเลยนะครับ อ่ะและสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมนะครับเพียงเท่านี้นะครับอ่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ อ่ะก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับอาจถ้ามีการพูดผิดพลาดอะไรไปหรือว่ามีเสียงรบกวนไปบ้างต้องขออภัยคุณผู้ชมกันด้วยนะครับอ่ะเราก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ